จตุพรเชื่อโอกาสกลับบ้านของทักษิณแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ ฟันธงเศรษฐาไม่ได้เป็นนายก เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก นายจตุพร พรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ รายการประเทศไทยต้องมาก่อนตอนหลอก โดยประเมินสถานการณ์ทางการเมืองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์แถลงข่าวใหญ่ปิดฝาโลงนายเศรษฐาทวีสินว่าไม่เหมาะสมจะเป็นนายกพร้อมทำนายว่าก่อนเที่ยงนายเศรษฐาจะประกาศถอนจากแคนดิเดตนายกเพื่อไทยที่มีการโหวตในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นายจตุพรกล่าวว่าแม้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรยืนยันทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อจะกลับไทยแน่นอนและไม่มีดีลใดๆแต่การอ้างเป็นเวลาจากฤกษ์ยามที่ดีเพราะโหรถ่ายทักให้กลับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ดังนั้นการอ้างเช่นนี้จึงเป็นคนละเรื่องที่เคยให้ไว้เมื่อเลื่อนกลับไทยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ว่าหมอนัดตรวจสุขภาพ สร้างความมั่นใจถึงการโหวตนายกเศรษฐาเป็นนายกแบบม้วนเดียวจบนั้น นายจตุพรกล่าวว่าคงเจอข้อมูลนายชูวิทย์จะชำแหละอย่างหนักเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ จึงอาจต้องจบและคงถึงขั้นต้องประกาศถอนตัวจากแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปได้นายจตุพรเชื่อว่านายเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกอยู่แล้ว ถ้าสมมติเกิดถอนตัวก่อนเที่ยงพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจริง อุ๊งอิ๊งจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรก็ตาม ขอทำนายว่าความเป็นไปมีมากอย่างยิ่ง ที่นายเศรษฐาจะถอนตัวก่อนเที่ยงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ หากก่อนเที่ยง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนายเศรษฐาไม่ประกาศถอนตัวแคนดิเดตนายกเพื่อไทย แต่ก็ไม่ผ่านการโหวตอยู่ดี ดังนั้นจึงทำนายว่าก่อนเที่ยงจะถอนตัวเพราะถูกนายชูวิทย์ชำแหละอย่างหนัก ซึ่งยากจะมีใครกล้าไปแถลงข่าวชูมือให้เป็นนายกของพรรคร่วมได้ในวันพรุ่งนี้ตอนบ่าย พร้อมทั้งกล่าวว่ามีกระแสข่าวระบุถึงการหารือจะให้อุ๊งอิ๊งมาเป็นแคนดิเดตนายกและจะโหวตผ่าน แต่จะโชคร้ายกว่าเศรษฐามาก เมื่อเดินเข้าไปแดนจริยธรรมในทางการเมือง จะถูกตัดสินการเมืองตลอดชีวิตและโทษอาญา มันสาหัสสากรรจ์อย่างยิ่ง นายจตุพรกล่าวถึงการนัดแถลงเปิดตัวพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยในช่วงบ่าย ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมว่าใครจะเป็นผู้แถลงร่วมรัฐบาล แต่ละพรรคจะมากันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือไม่ แล้วภาพจับมือชูการตั้งรัฐบาลเพื่อไทยจะมีสีหน้าเช่นใดกับการทิ้งสัจจะกับประชาชน มาตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกับพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติอีกอย่างการเปิดประเด็นชำแหละของนายชูวิทย์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั้น ย่อมเป็นวิบากกรรมใหญ่โตของนายเศรษฐา และจะผูกพันกับการกลับหรือไม่กลับของทักษิณด้วย อย่างไรก็ตามถ้าเพื่อไทยยืนยันเสนอนายเศรษฐาเข้าโหวตนายกวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ดังนั้นโอกาสกลับบ้านของทักษิณคงเหลือความเป็นไปได้ ห้าสิบต่อห้าสิบ แต่ความน่าจะเป็นอาจไม่กลับก็มีอยู่สูง ถ้าเปลี่ยนเป็นอุ๊งอิ๊งเข้าโหวตเป็นนายกแล้วจะว่าอย่างไร หากไม่เอาแล้วส่งไปให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณวงเล็บแคนดิเดตนายกจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อทักษิณจะได้กลับบ้านได้เลยสถานการณ์เหล่านี้จึงควรจับตาปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นายจตุพรเชื่อว่าการกลับบ้านของทักษิณต้องมีแพทย์ประกบมาด้วยและมีใบรับรองแพทย์ระบุเป็นโรคอะไรซึ่งโรคตาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีเครื่องมือรักษาต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจต่อจากนั้นอาจส่งไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งสิ่งสำคัญคือถ้าประชาชนไม่เห็นชอบกับการได้สิทธิพิเศษในการรักษาเนื่องจากนักโทษทั่วไปและอดีตรองนายกพร้อมรมต.ที่ติดคุกอยู่อย่างไม่ได้สิทธิ์เหล่านี้จะว่าอย่างไรรวมทั้งยกตัวอย่างว่ามีนักโทษคนหนึ่งตาบอดทั้งสองข้างในคดีวางระเบิดอย่างไม่ได้ไปรักษาโรงพยาบาลเลยแต่ถูกขังในคุกทั้งตาบอดหากทักษิณกลับมาอ้างโรคตาและดิวจะถูกนำมารักษาตามเดิมอย่างดีอยากไปโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ไปแต่เมื่อประชาชนออกมาต่อต้านจะถูกนำมาติดคุกตามเดิมได้เช่นกันอีกทั้งกล่าวว่าทุกกระบวนการการคิดของทักษิณดูเหมือนง่ายกันหมดหากอุ๊งอิ๊งบอกไม่มีดีลกับใครหรือการขอพระราชทานอภัยโทษย่อมเป็นเรื่องทักษิณพิจารณาก็ว่ากันไปสิ่งสำคัญถ้าทักษิณไม่ติดคุกจะเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าการพยายามออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยเสียอีกอยากให้ทักษิณกลับมาแต่ควรเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่คิดทั้งหมดนั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่ดีลกันไว้สิ่งสำคัญประชาชนจะลุกขึ้นมาต่อต้านการทำตัวได้อภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นก็ลามให้นำตัวทักษิณไปติดคุกดังนั้นการเดียวกันก็อาจถูกอ้างว่าทำให้ทุกอย่างตามที่ขอแล้วแต่ประชาชนไม่ยอมให้สิทธิพิเศษแก่ใครทั้งสิ้นทักษิณก็ต้องติดคุกแล้ววันดีคืนดีก็มีรูปนอนคุกหลุดออกมาประจานให้สมน้ำหน้าเพิ่มความเจ็บปวดใจมากขึ้นจนชีวิตดูประหนึ่งหมดศักดิ์ศรีแล้วสำหรับการตั้งรัฐบาลนั้นนายจตุพรกล่าวว่าเงื่อนไขการเจรจาเข้าร่วมรัฐบาลยังไม่จบและอำนาจต่อรองของพรรคเพื่อไทยหายไปเป็นลำดับดังนั้นสถานการณ์จากนี้ไปจะเกิดการสมน้ำหน้าทักษิณและเพื่อไทยถึงที่สุดการกลับมาของทักษิณจึงไม่ง่ายอย่างที่พูดดีลกันไว้แน่นอนสถานการณ์ขณะนี้ให้จับตานายเศรษฐา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมและดูการแถลงจัดตั้งรัฐบาลและจับตาเปลี่ยนแคนดิเดตนายกคนใหม่ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งจะเข้าเกมกับดักจบอย่างสมบูรณ์สิ่งสำคัญนายเศรษฐาจะจบก่อนโหวตนายกอีกอย่างถ้านายทักษิณกลับมาจริงจะมีปรากฏการณ์แบบสมน้ำหน้าให้อับอายเกิดขึ้นโดยลากลามดิวให้ไปปลุกอารมณ์คนเพิ่มอารมณ์โกรธมากยิ่งขึ้นนายจตุพรกล่าวว่าถ้าทักษิณต้องการกลับบ้านตามฤกษ์ยามวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมและไม่เกี่ยวกับการโหวตนายกกันจริงๆแล้วก็เสนอให้นายวันนอร์มัทาประธานสภาเลื่อนวันโหวตนายกออกไปได้และตนอยากให้กลับมาแล้วขอให้สำเร็จดังหวังทุกอย่างด้วยดีประเทศไทยต้องมาก่อน